วันนี้แกง กินขนมจีน นี่เนาะถ้วย ขนมจีน ปลาทรงเครื่อง ไปทำบุญมาวันนี้ กลับมาจากทำบุญก็เลยมากินขนมจีนต่อ เพราะไม่กล้ากินที่นู่น คนมันเยอะ ก็เลยกลับมากินอยู่บ้านต่ออีก อากาศเมืองนอกมันหนาว ก็เลย มันไม่ค่อยมีเสื้อที่จะใส่ นั่นไง พอดีบ้านหลังนี้ที่เช่าเขาอยู่นี่ มันเย็น เดี๋ยวรอให้มันเสร็จแล้วบ้านหลังนู้นน่ะ จะใส่เสื้อผ้าหลายๆตัวหลายๆแบบ แบบละกิบละกิบ เสื้อผ้าเขาก็ซื้อมาให้กันหรอก ตอนไฟไหม้บ้านอะ แม่ใหญ่น้อยก็ให้มาเหมือนกัน ก็ยังไม่ได้ใส่ เดี๋ยวไว้ไปใส่อยู่บ้านโน้น เพราะว่า รื้อใส่ไม่ได้ไง เดี๋ยวนี้ ขี้เกียจเดี๋ยวพอเราย้ายไปแล้ว เราก็ต้องเก็บพับนั่นอีกไง มันเยอะ ก็เลยว่าเก็บพับพับพับไว้ก่อน ก็เลยไม่ค่อยได้เอาเสื้อที่จำเป็นใส่ อันไหนไม่จำเป็นก็ไว้ก่อนไง เดี๋ยวค่อยไปใส่อยู่บ้านโน่น พอย้ายไปแล้วมันเก็บเยอะไง ก็ อีก3 เดือนอะเสร็จบ้าน ก็ได้ย้ายเข้าไปแล้วก็จัดโน่นจัดนี่กว่าจะเสร็จกว่าจะเป็นรูปเป็นร่างเสร็จนั่น จัดของจัดอะไรเข้าตู้ ก็ใช้เวลานานอยู่ จัดไปเรื่อยๆ เสื้อ ตอนไฟไหม้อ่ะไหม้หมดเสื้อผ้า ที่เอามาจากเมืองไทยมั่ง ซื้ออยู่นี่มั่งอะไรเงี้ยก็ไหม้หมด ทีนี้ หลังจากที่ไฟไหม้บ้านแล้วอะไรแล้ว ก็มีคนบริจาคเสื้อผ้าเยอะแต่ก็ เราก็รื้อมาใส่เฉพาะจำเป็นนะ อยู่นี่ แม่ใหญ่น้อยก็ให้ คนนู้นคนนี้ให้เยอะ ซื้อไม่กี่ตัวเอง เสื้อตัวนี้ก็ แฟนคลับให้ ไม่ใช่ คือ คนรู้จักกันอ่ะก็ซื้อมาให้ แล้วก็เสื้อตัวสีแดงนั่นก็ ที่ใส่ประจำแขนยาวนั่นก็ พี่เขาซื้อมาให้ไง ตัวเองไม่ค่อยได้ซื้อหรอก ส่วนใหญ่จะซื้อแต่กางเกงเพราะว่าเพราะเขาไม่กล้าซื้อกางเกงให้ เขากลัวใส่ไม่ได้แล้วอีกอย่างหนึ่ง เป็นคนที่ไม่ชอบนุ่งกางเกงยีนแต่ก่อนนี้ชอบ หลังจากป่วยมานี่เดินไม่ปกติเหมือนคนอื่นเขา <coughs> ก็เลยไม่นุ่งกางเกงยีน ก็เลยนุ่งกางเกงวอร์ม เพราะว่า พอเราไปหาหมอแต่ละทีอ่ะ มันถอดง่ายกางเกงวอร์ม แล้วอย่าง บางครั้งเอ็กซเรย์ครับ เกงวอร์มเราไม่ต้องแก้ สามารถถ่ายเอ็กซเรย์ได้เลย เพราะว่า มันไม่มีซิป ถ้าเป็นกางเกงยีนอ่ะมันมีซิป แล้วเครื่องอ่ะมันไม่สามารถเอ็กซเรย์ได้อะ เอ็กซเรย์ขาอะไรเงี้ย ก็เลย เป็นคนติดกางเกงวอร์ม เกงวอร์มสีนี้ ซื้อมา สามตัว เพราะมันถูกสามตัว สามตัว200 สามตัว200สีเดียวกันอะ200โครน สามตัว แล้วก็สีดำ สีดำหลายตัวอยู่ บางทีเสื้อผ้า มันถามว่า เรา จำเป็นเสื้อผ้าไหมอะไรเงี้ยการถ่ายกันอะไรอ่ะมันไม่จำเป็นหรอกค่ะ บางทีเสื้อผ้า เราไม่มีเงินเยอะที่เราจะซื้อเสื้อผ้าหรูมาถ่ายทอดอะไรบ่อยๆค่ะ และอีกอย่างหนึ่งอ่ะ บอกตามตรงเลยเนาะ พูดตามตรงเลยYouTube อันเนี้ย ที่สร้างขึ้นมาเนี่ย ยังไม่ได้เงินจาก YouTube เลย เพราะว่า หนึ่งอ่านหนังสือไม่ออก สองไม่รู้ทำยังไงแค่แม่ใหญ่น้อยเขาช่วยแค่เริ่มต้นนั่นเฉยแต่ว่ายังไม่ได้รับเงินเข้า รายเงิน เหมือนที่คนอื่นเขาทำกัน ก็เลยยังทำไม่เป็นนะคะ แล้วอย่างหนึ่ง หนังสือไทยก็อ่านไม่ออก อังกฤษก็ไม่ออกอะไรไม่ออกซึ่งทั้งนั้นเลย อ่านออกภาษาที่นี่ก็นิดหน่อย ไม่เยอะค่ะ งานก็ไม่มีงานทำ ไป เชิง ไปกรมแรงงานที่ถ่ายให้ดู ก็ยังไม่ได้งานทำทุกวันนี้ค่ะ แฟนก็ทำงานคนเดียวก็ แกก็ป่วย ทำงานกินเงินคนป่วยนิดๆหน่อยๆ ก็เลยไม่ค่อยได้เงินเท่าไหร่นะคะ ก็ ขอฝาก บอกแฟนคลับทุกคนด้วยนะคะ ถ้าใส่เสื้อผ้าซ้ำอ่ะก็ คือใส่วันนี้ตัวเนี้ยใส่เนี่ยเดี๋ยวคืนนี้ก่อนเราจะนอนเนี่ยแล้วก็ถอดไปซักแล้วพรุ่งนี้เราก็มาใส่ใหม่มันก็ไม่เป็นไรค่ะคือมันแห้งทันอ่ะ มันแห้งทันค่ะ ถ้าชอบเสื้อตัวไหนก็จะใส่นานหน่อยค่ะ บอกตรงๆ เป็นคนตรงไปตรงมา ชอบเสื้อผ้าตัวไหนก็จะใส่นาน งั้นแค่นี้นะคะ คลิปนี้ฝากแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ